มีทรัพย์สินเงินทองก้องภายในยังเท่าใดนั่งค่ายเม็ดตอนนี้ไม่แต่เดียวอ่ะ นั่งนู่นุยนุ่งผ้าทุ่งรายแล้วไม่เชื่อ จนเลือเชื่อรองดังหม้อ <laughs> จนจนดอยเหี่ยวไอ้ เรื่องทรัพย์สินเงินทองเตงเออกูไม่เกี่ยวที่กูเกี่ยวกับนั่งมาเล่นนานมึงไม่ใช่กูว่างทาง อ่านปักพวกสะดวกใจกูไม่มัวก็หัวหัวติ้นนำใจเตงเออพอได้พาไปใส่นาง รอยเวะ ได้ปลอกตีนกับโมงส้มต้มไปพลางตายโคนห้างตัดไปหน้าสักว่าพ่อ แม่วัวตัวนั่งเอาเม็ดเลยแต่ ฮะ หัวหัวเล็กวันเย็นเตงเออนั่งเอ็นแล้วบอกแป้วแป้วเกรงใจจังว่านายนั่งจะคอ ว่าเจ้าภาพเทงก็ใจดีไม่ใจแกล้งย่อโม่นั่งเราก็ใจดีเราเล่นฟรีกันสักคืนอ่าเห็นเหรอ อ่านั่นนั่นเห็นไหม ฮะ ก็เบิกโรงพอได้ให้เด็กป่ายแป้งเกรงใจแรงเกรงใจจานเตงเออช่วยใจปานนายจักห้าหมื่นอ่ะ แม่มได้ค่ายวันกันแล้ว ให้พี่น้องทุกคู่เป็นโยยืนในจดชื่นโชคช่วยโดยเงินทอง แต่อย่าว่างหลับลอยพี่น้องเออนั่งคอยท่าต้นอย่าบ้าแต่ถือเบอร์เดี๋ยวจำเรือกันตั้งช่อง เรือเพื่อถือเบอร์เอ้ากันเราเธอผลล็อกกันไม่เรือเพื่อ ฮะนะเพราะว่าใต้ดินมันไม่มีแล้วนะพี่น้อง ยังแต่เบอร์กองตักสิ้นไอ้นั่นเบอร์กินคนอ๋อ ลอกคนจนหมดตัวทั่วประเทศไอ้โม่เปรตลอกหลอกขิดชอชน แกพวกเบอร์หลวงหน้าข้าคนจนลองตามคนแหล่ตาไหวโตกันต่อเลย แต่ละอวดมันโมกันเช้าว่ากำไรข้าวไปหมากซ้ำชัดปากแล้วท่ามแล่ว่าต่างของเหยียดแม่น้อยโอ้ ซอยนั่งนี่นี่ ที่ปูลำตั้งยืนอ๋อ มันกูเล่หน้ามึงมันตักขึ้นกับเพอแล้ว กูชัดครึ่งไว้เลยเฮ้ยพอตาพอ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  ไอ้อะ เหนื่อยกูเล่นกับนั่งหนุ่ยนี่ นี่ตกลงไม่ทำงานไม่ต้องทำ ไม่ทำงานเราไปไหนไปวัด ไปวัด อ๋อไปวัดป่าเรไรวัดพระหลวงทองใบนู้เออ อันนี้ไปที่ไอ้มี่ไอ้ทองไปแก่น้อง อ่ามนตาทิพย์ไรนัวไม่รู้ก็อยู่กันปันปรือไปเลยที่ได้ไม่ได้เราได้กินทุกวันนะ น้องมนตาทิพย์นะดูแล้วเป็นนางอดงนางอป้า อันนี้ไปลงรักผู้ชายก็เป็นถึงองค์ชาย องค์ชายเอ๊ะมันมาได้เลย เราไปเลยที่ว่าก็อยู่กันปันปรือ อืมแต่แล้วถึงอันนี้ได้ไม่ได้กูได้กินทุกวันแล้ว น้องมนตาทิพย์ให้กินทุกวันแล้วอย่างไรไม่ได้ถ้าพอไปถึงวัด อ่าแล้วก็ไปกันนั้น เออทำพรื้มาแล้วเรากินน้อยก็ไม่ให้กินวัดอ่าไป แล้วความยากจนนักหน้าเจงเออตรงนั้นหน้าขวัด โลดลัดเดินทางเสมือนอย่างว่าไม่ ทั้งสร้างคนตั้งหน้าปากไกจะข้อข้างเขาไว้ งอเพราะนี่ใหญ่มันยังยาว นำท่านผู้ชมมาพบกับ พวกยักษ์พวกมาร พวกยักษ์พวกมารเป็นพวกที่เอาความถูกใจมาใช้ ไม่รักความถูกต้อง มันคือจอมยักษ์เพลิงสุริการแห่งเมืองผลานชน อัครมเหสีของมันชื่อผลานนาคี เช้าวันนี้พร้อมด้วยธิดาสาวดาวทอง ทั้งสามคน เขากำลังคุยด้วยสาระอันใด พี่น้องติดตามดูต่อครับ นิทานนั้นยังมีนิทานที่ยักษ์นำไกลจากปล้านชน คือมนตนสุนาน ข้านี้หรือชื่อว่าเพลิงสุริการวิชามานเด็ดขาด หนุ่ยในชาติมิน ถูกว่าเมืองมันเหลืองชื่อหรือจะคุณอยากชำนาญนักมนเวท ในเรื่องแดดกระสิน มาวินกวันก่อนมีสั้นซึ่งเท่าเจ้าแป้นดินอุทานินเมืองปัจจา มาปกครอง มันไม่ให้เธอไถ่เท้าเพราะ สั่งให้ข้าลูกนะ เอาภาราของเท้านี่เข้ามาเป็นเจ้าของ ควังบิดาลูกสาวจะดาวทองลูกก็ร้องว่าพอกา พออย่าเปิดไปทำเลย เราชนชาติอิตริตพออย่าคิดมาดรายพอนะ เราสนใจที่ตริตพออยากคิดมากไรพออยากได้เวียงวัง ลูกดาวว่าอย่าวังเลย พอเสียตาก็พาลูกพอไปเจอจะมีเคยกับข้าศึก ดาวนึกมาแล้วน่ากลัว ดูตัวอย่างนางละเวงและกับพระไปทำศึกใหญ่นะยังได้ ละเวงเออ เอาผู้ชายมาเป็นผู้ แม่นพอแพ้ทุกขับเขาจับตัวเขาตัดหัวบิดาลูกจะค่ายหน้าคน เธออย่าทุกข์พอว่างความทุกข์ไปเบื้องหน้านั่นแหละ เรื่องภาระพอต้องได้คราวนี้มีรายพ้น มันคว้าควนพอจะค่ายไหวจนตัวซ่าคนปัจจสิน คงจะเป็นทิ้นมัน ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อลูกพ่อรู้ว่าเจ้ารักพ่อ แล้วก็ไม่อยากให้พ่อไปก้าวร้าวเมืองคนอื่นเขา แต่ลูกลองนึกเสียดี ว่าเดี๋ยวนี้เมืองเราเมืองผลานชนมันขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาตินะมันขาดแคลนไปทั้งหมด เพราะปริมาณมวลชนมันเพิ่มขึ้น พอจำเป็นจะไปยึดเอาหัวเมืองต่างๆที่เขาร่ำรวยที่เขามีทรัพยากรแต่ว่าอ่อนแอ นะทางทหารหรือว่าทางกำลัง คือเมืองปัจจสินไง อันมีท้าวสินนำไพพระนางเจ้ากลิ่นลำพาเป็นประมุข นะพระองค์ท่าน เป็นเมืองที่เรียกว่าเมืองเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมีทรัพย์ในดินสินในน้ำอย่างมากมาย วันก่อนนี้พอได้กรีธาทัพ ไปล้อมราชบัลลังก์เขาไว้ แล้วเขียนราชสารไปยังกษัตริย์เพื่อขอรัตนบัลลังก์ ท่านยอมไหมล่ะยอมสิ ไม่ยอมสงครามต้องเกิดขึ้น ในเมื่อท่านยอมแล้วท่านขอผัดผันผ่อนไว้ภายในกำหนดเจ็ดวัน บอกว่าเมื่อครบเจ็ดวันให้พ่อไปครองรัตนบัลลังก์แห่งเมืองปัจจสินได้ บัดนี้ครบเจ็ดวันพอดีแล้ว เจ้าต้องอยู่เมืองกับแม่ พ่อไปวันนี้ได้จะกลับมาเมื่อไหร่ไม่ทราบนะคะภายในกำหนดเจ็ดวันพี่พ่อกลับ ถ้าสมมุติว่าเจ็ดวันพี่ไม่กลับแล้วจะหม่อมฉันทำไง เจ็ดวันถ้าฉันไม่กลับก็ขอให้เธอตามพี่ไปเถอะ อันตรายเกิดขึ้นกับพี่แล้ว ระวังตัวหน่อยพ่อนะ เพราะอย่าลืมว่ามนุษย์ตัวเล็กแต่เขามีสติปัญญาพ่ออาจจะโดนอันตรายโดยไม่รู้ตัวไม่ต้องกลัวหรอก ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูนะคือยากำลัง อยู่เมืองด้วยแม่กันแล้วกันเจ็ดวันพ่อกลับโชคดีนะคะคุณพ่อ ขอให้พี่เดินทางโดยสวัสดิภาพ รูปลังรองสังธิดารัก จากสำนักปรางแก้วมณีใจ วันพัวไปใจคล้องมานั่งมองพี่ใจข้าปากกายอ้วนคำหนึ่ง ยังคิดถึงสามี ขอลูกดาวห้ามพอไม่ควัง เราพอฉันยังบังอาจพอนะ ลูกดาวอามพอไม่ขวางยังมังอาจจะเสียชาติเชายักษ์ เรากลัวพอหมดศักดิ์ศรี มาน้องในห้องกอดม่อนนะเทวีดึกคืนนี้อามซับ น้องดาวลับไม่ลง จอมยักษ์บากพักวันนี้จากประเทศ ออกมานอกนิเวศนี่เขตวังอง สั่งทหารรักษาเขตนิเวศวงยักยงพากายก็ย้ายไกล เกรียบกลับกรอกเยอะยกยางบัดเกรียบพบพบปับพอเพียบเลียบเวิง มาตามเชิงดงใหญ่ ยังไม่ถึงปัจจสิ้นสิ้นเวียงใจจากกลางจอมชันใจ พอในขณะที่เดินทาง แล้วผมนำท่านผู้ชมมาพบกับ ภายในบรมราชวังของกษัตริย์แห่งนครปัจจสิน บัดนี้ทั้งสองพระองค์ทรงปริเทวทุกข์ เกี่ยวกับราชโอรสเดินทางจากเมืองไป เป็นเวลาห้าปีแล้วยังไม่กลับคืนมา แล้วก็ซ้ำสอง ไอ้พวกยักษ์พวกมันมันบุกรุก เพื่อต้องการแย่งเอาดินแดนแห่งนครปัจจสิน แล้วพระองค์จะทรงคิดแก้ไขเหตุการณ์นี้ได้ยังไง พี่น้องติดตามดูต่อครับ ปางนรินทร์นี่เป็นควาหรือจอมกษัตริย์ แล้วปานารินีเป็นขวาจอมกษัตริย์ของวังรัฐปัจจสินบุรินทร์สถาน เป็นวงเชื่อในจักรพรรดิตามประวัติการท่านได้ป้านความสุข น้องนาลายยกมา องค์เท้าสิ้นนำไปใจเธอสามารถปกครองราชได้ดีเด่น เป็นแต่ความสุขค่า ราชินีพงนรินทร์คือพระนางกรินรำพารองบาทากรุงกษัตริย์ ปินชัดชัย อยู่นานปีเราได้มีโอรสรักเกียรติศักดิ์เยียงอยู่เงินสูงใหญ่ แต่เวลานี้ลูกพรากจากกรุงไกรนาเชิญใจใจองค์วงเอมรา อายุใจเบาสิบเก้าเสได้จากแค่โดยสามารถเพราะลูกเราปรารถนา เดินทางไปปากเปลี่ยนเรียนวิชาแต่ปีกว่ายังไม่ประทับ ลูกไม่กลับเวียงวัง งอพระชนกนางโศกสาว พระชนนีลาวควาวสลด พระชนกนางโศกเศร้าพระชนนีลาวความสลดทุกรันทดไม่สดชื่น เมื่อลูกเราไม่คืนลัง แต่หลังจากที่ลูกปรากจากเวียงวังมีจอมมารังมันยางเท่า อยากได้ข้าวในบุรี มาทำสัญญาพวกมัดไว้กับเรากษัตริย์ชาติมันจะข้อนิวาส เอาเมืองเรานี้และน้องเป็นเมืองขึ้นจอมอยากซี ยังจัดวันอยากจะเข้าในบุรีเวลานี้เดือดร้อนไม่พ้นไกล เออ รู้ๆกันอยู่แล้ว ว่าลูกชายของเราคือองค์ชายวงเหมรานะ ได้จากบ้านจากเมืองไปเป็นก็เวลาได้ห้าปีแล้ว ลูกไปเพื่อต้องการจะใช้ชีวิตประสบการณ์ ประการสำคัญไปดูแลสารทุกข์สุขดิบ การพี่น้องประชาชนบางโอกาสหรือบางกรณี เพราะต่อไปในเบื้องบันวันหน้าลูกของเรานี้จะต้องเป็นผู้นำคน ทีนี้คนเป็นผู้นำคนต้องมีภูมิสามประการ ถึงจะเป็นผู้นำที่ถูกต้อง คือหนึ่งผู้นำคนต้องมีภูมิรู้ มีความรู้มีความเข้าใจมีพหุสูตรสามารถจะใช้ความรู้เป็นหลักวิชาการ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับราษฎร และผู้นำที่ถูกต้องนั้นจะต้องมีภูมิฐาน ภูมิฐานคือบุคลิกลักษณะภาพ ผู้นำจะต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่เป็นคนเจ้าอารมณ์ ต้องมีวิสัยทัศน์ของผู้นำแล้วผู้นำที่ถูกต้องจะต้องมีภูมิธรรม เพราะเมืองเรานี้เป็นเมืองชาวพุทธ ทีนี้ชาวพุทธนับถือศาสนาพุทธต้องมีธรรมะ คนที่มีธรรมะเป็นคนไม่สร้างปัญหากับสังคม เพราะปัญหาเพราะธรรมะทำให้คนรู้จักชั่วดีรับผิดชอบเข้าใจตัวเองและคนอื่น ถ้าเป็นข้าราชการเป็นคนใจซื่อมือสะอาดนะฮะ ลูกของเราไปเพื่อใช้ชีวิตประสบการณ์ และนอกเหนือไปกว่านั้นไปสืบสอดแสวงหาปรมาจารย์ หรือบรมครูผู้ที่มีความรู้ทางด้านธรรมะ แต่ลูกจากไปเวลาห้าปีแล้วนะเพคะทูลกระหม่อมหม่อมฉันเป็นห่วงลูกมากเป็นของธรรมดาพ่อแม่ทุกคนรักลูกแล้วก็เป็นห่วงลูก แต่จะทำไงได้นะเมื่อลูกไปเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวมด้วย เราผู้เป็นพ่อแม่ส่งกำลังใจให้ไปกับลูก นะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ดลบันดาลให้กับลูกเราจงประสบผลสำเร็จแล้วก็กลับคืนมา ไอการที่ลูกจากไปมันไม่เดือดร้อนสักเท่าไหร่นัก เรื่องที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในขณะนี้ประชาชนขวัญหวาดผวาไปตามๆกัน แม้กระทั่งเราเองก็นอนตาไม่หลับ คือยังมีชนชาวต่างชาติพวกนี้เขาเรียกว่าพวกยักษ์ พวกยักษ์นะวัดมันไม่เข้าเรามันกินบุญไม่ทำแต่กรรมมันสร้าง เป็นชนชาติที่เอาความถูกใจมาใช้ไม่รักความถูกต้อง มันเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ มันได้กรีธาทัพมาล้อมราชบัลลังก์ของเราเข้าไว้ นำมาล้อมไว้แล้วก็ได้เขียนราชสารมาอย่างเรา บอกว่าเรานำมอบรัตนบัลลังก์ให้กับมัน ถ้าสมมติว่าเราไม่ยอมนะสงครามจะต้องเกิดขึ้น ทีนี้คำว่าสงครามมันเกิดขึ้นที่หนึ่งที่ใดสงครามไม่เคยปราณีใคร แม้กระทั่งชีวิตของลูกเล็กเด็กแดง เราจำเป็นจะต้องจำยอม เพราะไม่มีทางต่อสู้มันได้ ในเมื่อยอมแล้วเนี่ย เราขอผัดผันผ่อนไว้ภายในกำหนดเจ็ดวัน บอกเขาว่าเมื่อครบเจ็ดวันเราจะมอบรัตนบัลลังก์ให้ ยังอีกเจ็ดวันแล้วใช่ไหมเพคะที่ยักษ์จะมาครองรัตนบัลลังก์ของเราอ่ะถูกต้องแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ก็ไปกันตามยถากรรม ชีวิตคนเราคำพระท่านว่าไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเกิดมาแล้วย่อมเป็นไปตามกรรม เราทุกคนเกิดมาเพื่อใช้หนี้กรรม แต่ยังชั่วระยะเวลาเจ็ดวันเนี่ยนะ ถึงเวลายักษ์มันจะมาเรากอดมือรอความตายอยู่ไม่ได้ ฉันเองได้มีคำสั่งไปยังท่านเสนาบดี ให้เขาไปประชาสัมพันธ์ข่าวไปยังประชาชนภายในเมืองเรา ว่าคนในเมืองเรามีผู้หนึ่งคนใดบ้างที่มีความสามารถมีฝีมือ เห็นว่าตนเองพอที่จะมาต่อสู้กับยักษ์ได้ก็ขอให้มารับอาสา เป็นผู้ชายที่มีชัยชนะ เราจะมอบตำแหน่งหน้าที่การงานให้เขาเป็นเจ้าใหญ่นายโต นะแต่ถ้าหากว่าเป็น ผู้หญิงที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับ วงเหมราโอรสของเรา เราจะมอบสตรีหมายเลขหนึ่งให้กับเขา คือจะให้เข้าสู่พิธีแต่งงานกับองค์ชายวงเหมราไงณเวลานี้มีประชาชนมารับอาสากันปราบยักษ์บ้างหรือเปล่าเพคะ ก็ยังไม่แน่จะมีบ้างหรือเปล่า วันนี้จะลองทาบทามถามนายทหารก็ดู ว่าข่าวนี้คืบหน้าไปถึงไหนกันแล้ว งั้นเชิญพระองค์ท่านมีคำถามผมฉันก็อยากรู้ เออนี่นายทหาร เป็นไงหรือท่าน ตามที่เราได้มีคำสั่งให้ท่านไปประชาสัมพันธ์ข่าวเฟ้นหาตัวบุคคลที่มีความสามารถมีฝีมือ มาเพื่อปราบเส้นน้ำแผ่นดินหรือปราบยักษ์ นะถ้าสมมติว่ามีชัยชนะเราจะมอบของรางวัลดังกล่าวให้กับเขา ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า หลังจากที่ข้าพระพุทธเจ้าทำงานตามพระดำรัส ผลปรากฏว่าเวลานี้ได้มีประชาชนมารับอาสากันเพื่อปราบยักษ์แล้วพี่ค่ะอ๋อมีแล้วเหรอ แสดงเห็นว่าเมืองเราไม่สิ้นคนดี